สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ตัดผ้ากันนะคะ โดยก่อนที่นักเรียนจะตัดผ้านักเรียนก็ต้องเตรียมแพทเทิร์นของนักเรียนให้เรียบร้อยก่อน โดย ชิ้นที่เป็น ตัวเสื้อชิ้นหน้านักเรียนก็ต้อง ตัดแพทเทิร์นออกมานะคะ แยกส่วนที่เราจะแยกออกเป็นชิ้นนะคะ เพราะว่าเขาเป็น เสื้อแบบแยกตะเข็บนะคะ เราก็ต้องแยกตรงนี้ด้วยนะคะ เอาเส้นในนี้นะคะ นักเรียนก็ดูตามนะ โดยนักเรียนต้องตัดมาเส้นนี้นะคะ ส่วนที่เป็นรักแร้ก็ตัดนะคะ ส่วนนี้ปิดเกล็ดนะคะ ที่มีเกล็ดไหลเราก็ปิดเกล็ดไปเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ปิดอย่างนี้เลยนะคะ จากนั้น ด้านชิ้นด้านข้าง ชิ้นด้านข้างก็ ตัดตรงนี้นะคะ ตัดส่วนที่ ตะเข็บ ส่วนที่เป็นเกล็ด 2.5 นี้นะคะ ตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมาเย็บประกอบกันอย่างนี้นะคะ เอวชนเอว แล้วก็มาทางนี้ชายนะคะ ก็จะบานออก ตรงนี้ก็จะยกทรงขึ้นมานะคะ ข้างบนนี้ก็จะยกเป็นทรงเป็นเต้าขึ้นมานะคะ นี่เราก็เย็บไปอย่างนี้นะคะ เส้นที่เป็นเกล็ดนี้เราก็เอาออกนะคะ ทิ้งไปเลยนะคะ ที่เป็นเกล็ดตรงรักแร้นี้ทิ้งไปเลยนะคะ เวลาเย็บนักเรียนก็ต้องให้ทุกจุดตรงกัน แล้วก็รีดแบตะเข็บนะคะ ตรงเอวจุดอก แล้วก็มาทางนี้เห็นไหมคะ ที่เราแถมไป1เซนก็จะพอดี เห็นไหมคะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ ช่องนี้ครึ่งเซน เห็นไหมคะ จากจุดอกเราพับไปอย่างนี้ เราเย็บไปเขาก็จะตรงกันพอดีนะคะ ถ้าเราไม่แถมเส้นเดิมมันก็จะหดเข้าไปข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแถมออกไปครึ่งเซนก็จะพอดีเป๊ะเลยนะคะ จากนั้นนี่คือชิ้นหน้า เดี๋ยวสาบชิ้นสาบเวลาเราตัดชิ้นนี้ไปแล้ว เราก็เอาชิ้นนี้ ไปตัดที่ ผ้าอีกชิ้นหนึ่งเพื่อจะทำสาบนะคะ สาบเราก็จะใช้ ใช้แค่บริเวณนี้นะคะจากริมกระดาษเข้ามาเลยแล้วครึ่งไหล่นักเรียนก็ไล่มานะคะ ประมาณนี้นะคะคือสาบนะคะให้ตรงๆลงไปอย่างนี้นะคะคือชิ้นสาบเดี๋ยวจะตัดให้ดูนะคะเดี๋ยว จัดการกับแพทเทิร์นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ชิ้นหลังอันนี้กลัวจะหลงนักเรียนก็ต้อง อันนี้จำได้อยู่หรอกเพราะมีกระเป๋านะคะถ้ามันไม่มีกระเป๋านักเรียนต้องเขียนชิ้นหน้าชิ้นหลังไว้นะคะสำหรับ นี่นะตรงนี้นะนี่เห็นไหมคะเอวชนเอวเห็นไหมคะพอเราประกอบขึ้นมามันก็จะตรงพอดีถ้าเราไม่ได้แถมถ้าเป็นเส้นเดิมนะคะถ้าเป็นเส้นเดิม เขาก็จะหดเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นทำตามนะคะรับรองนักเรียนจะได้ชิ้นงานที่มีประสิทธิภาพสวยงามนะคะเพราะว่า ทำตามที่ครูบอกนะคะแล้วมันจะไม่ผิดเพี้ยนนะคะ มีอีกจุดหนึ่งที่ต้องเช็คไหล่นะคะพอนักเรียนตัดแขนตัดอะไรแล้วนักเรียนเอาไหล่มาชนกันดูว่ามันเท่ากันไหมนะคะ นี่เอาชิ้นหน้าเป็นหลักถ้าเกิด มันใหญ่กว่าชิ้นหน้านักเรียนก็ตัดออกไปเลยนะคะนิดนึงให้มันเสมอกันนะคะให้มันเท่ากันเห็นไหมคะ เสื้อเราออกมาจะได้สวยๆนะคะ นี่พอได้อย่างนี้แล้วอันนี้คือแขนนะคะมันไม่ใช่เสื้อไทยมันเป็นเสื้อลักษณะเสื้อเที่ยวเสื้อสูทเราไม่จำเป็นต้องมีเกล็ดตรงศอกตรงนี้นะคะก็เลยให้ขีดตรงไปเลยแล้วยาวเท่าตะตุ่มแล้วปลายแขนให้หลวมหน่อยเพื่อที่เวลาใส่เราจะถกขึ้นมาอย่างนี้เหมือนในแบบนะคะเราจะถกขึ้นมานะคะถ้าใครไม่อยากถกก็ปล่อยถ้าใครอยากถกเท่ๆก็ขึ้นมาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องวัดปลายแขนให้พอดีกับส่วนนี้ เวลาเราลูดขึ้นมามันจะได้แน่นไม่หลุดลงไปนะคะ อันนี้ก็ ช่วยให้พอได้อย่างนี้แล้วก็ครบทุกชิ้นส่วนแล้วนะคะคราวนี้ผ้า นะคะเราก็จะมาตัดกันนะคะ วิธีตัด ก็โดยเดี๋ยวเอากล้องขึ้นสูงนิดนึงจะได้ยืนได้นี่นะคะ หมายความว่าเราก็เตรียมผ้าที่เราจะตัดถ้าเป็นผ้าไทยนักเรียนต้องไปลงน้ำก่อนนะคะแช่น้ำผ้าไทยก็ส่วนมากจะ2 หลานะคะ นักเรียนก็ไปแช่น้ำให้เขาหดให้เรียบร้อยก่อนผ้าไทยนี้จะ มีหดนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องป้องกันไว้นะคะแช่น้ำตากให้เรียบร้อยก่อนแล้วเอาริมผ้าเข้าหากันอย่างนี้นะคะ มาทางตัวเรานะคะถ้าผ้าลายที่ไม่ได้ชนกันเราก็วางอย่างนี้เลยนะคะ แล้วนักเรียนก็เกลี่ยให้เรียบ จากนั้นเอาชิ้นหน้ามาก่อนนะคะเอาชิ้นหน้ามาก่อน ลังดุม ลังดุมเดี๋ยวต้องกำหนดลังดุมให้ก่อนถ้านักเรียนจะเจาะลังดุมผ้าก็กำหนดลังดุมถ้านักเรียนจะไปซิกแซกเอาก็ไม่ต้องกำหนดลังดุมนะคะวิธีกำหนดลังดุม นักเรียนก็วัดจาก คอเสื้อบนสุดลงมานะคะประมาณครึ่งนี้ ประมาณ1เซนครึ่งนะคะเป็นเม็ดแรกนะคะ จากนั้น นักเรียนก็วัดไปเลยนะคะถ้าต้องการถี่ๆก็8เซนครึ่งนะคะก็ประมาณ8เซนครึ่งถึง9เซนนะคะ ก็เว้น8เซนครึ่ง8เซนครึ่งไปนะคะ เขาก็จะอยู่ใกล้ๆแถวแถวเอวเพื่อจะดึงเอวให้กระชับเข้าไปนะคะถ้านักเรียนอยากให้ถ้าเป็นผ้าไทยให้ฟิตเปี้ยพอดีเลยนักเรียนต้องให้กระดุมเม็ดนี้อยู่ตรงเอวจากนั้นนักเรียนค่อยคำนวณนะคะแล้วก็วัดมาเรื่อยๆนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เม็ดสุดท้ายก็อยู่ตรงนี้ นะคะจากนั้นนักเรียนก็ ขีดเป็นรูปรังกระดุมไว้นะคะเพื่อเวลาเราไปวางแพทเทิร์นที่ผ้าแล้วเราก็กิ้งไปด้วยนะคะเรียนก็ทำอย่างนี้นะคะ ขั้นให้เลยจากเส้นกลางมาประมาณครึ่งเซนนะคะ อันนี้เป็นมาตรฐานของ การติดกระดุมเราจะไม่ติดตรงกลางเส้นนี้นะคะมันจะดึงเข้าไปเพราะฉะนั้น เราเอาแค่เลยออกมาประมาณครึ่งเซนนะคะจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วเห็นไหมเราก็ได้รูปกระดุมมาแล้วนะคะจากนั้นเราก็วางผ้าได้เลยนะคะ โดย นักเรียนก็ อันนี้มันเป็นผ้าไทย ครูก็เลยเดี๋ยวต้องไปอัดกาวนะคะ เว้นข้างล่างนะคะตรงชายประมาณ1นิ้วครึ่งนะคะถึง2นิ้วแล้วแต่ใครพับเล็กพับใหญ่แต่ถ้าเราอัดกาวเราจะต้อง โค้งแล้วก็พับขึ้นมาเราก็ไม่ต้องเผื่อเยอะก็ได้ประมาณนี้ ถ้าพับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งมันจะหนานะคะเพราะฉะนั้น เราจะไม่ หนานะคะ ทีนี้ส่วน ด้านนี้ก็ให้ ชิดเข้ามาทางนี้นะคะโดยนักเรียนห่างจากริมผ้านะคะสักเล็กน้อยนะคะ ก็วางอย่างนี้ พอได้อย่างนี้แล้ว ก็กัดเข็มหมุดนะคะ เตรียมตัดผ้านะคะแล้วนักเรียน ก็กัดไว้ก่อนนะคะกัดไว้ก่อนเว้นประมาณเท่านี้นะคะ ประมาณ1นิ้ว เข้ามาอีกหน่อยนะคะ เราก็วางนี้เลยนะคะอันนี้คือ ชิ้น หน้านะคะเดี๋ยวช่องว่างที่เหลือเราอาจจะไปทำตรงสาบนะคะ เราก็เผื่อเข้าไว้ก่อนนะคะ จากนั้น หรืออาจจะเป็นปกก็ได้เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะวางได้ตรงไหนนะคะแล้วนักเรียนพับขึ้นมาอย่างนี้นะคะถ้าโต๊ะเล็กพับขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าโต๊ะใหญ่ก็กางเต็มที่เลยถ้าโต๊ะเล็กเราก็ต้องม้วนผ้าขึ้นมาก่อนนะคะคราวนี้เราเอาชิ้นหลังมานะคะ ชิ้นหลัง นักเรียนก็ เอาไปด้านโน้นนะคะ เผื่อตะเข็บเล็กน้อยนะคะ เผื่อตะเข็บประมาณ1นิ้วนะคะตลอดเลยนะคะแต่เวลาเรา ตัดเย็บเราต้องเส้นในนะคะถ้านักเรียนกลัวจะลืมนักเรียนตัดไปเลยนะคะตัดเส้นนี้นะคะเผื่อตรงนี้ด้วยนะคะเผื่อประมาณนี้เดี๋ยวเราจะตัดนะคะเผื่อตะเข็บ นักเรียนก็กัดเข็มหมุดไว้นะคะเวลากัดเข็มหมุดจะจิ้มเข้าไปลึกกระดาษมันจะโก่งผ้ามันจะโก่งขึ้นมาให้นักเรียนแค่สะกิดเล็กน้อยนะคะประมาณครึ่งเซนพอนะคะแล้วกระดาษเราจะเรียบสวยไม่ดึงไม่ล้างกันนะคะนี่ พอได้อย่างนี้แล้ว ขยับมาอีกหน่อย ม้วนผ้าเวลาจะขยับก็ม้วนผ้าเข้ามานะคะเอา พอดีผ้าตรงนี้มันมีตำหนิมันมีเส้นเส้นนี้นักเรียนก็ต้องเลี่ยงนะคะถ้าอันไหนผ้าตรงไหนมีตำหนิ เลี่ยงอย่าให้ไปโดนตรงด้านในตัวเสื้อเดี๋ยวมันจะไม่สวยปกติเราก็ขึ้นมาหน่อยให้เหลือไหล่แค่นี้แต่ตรงนี้มันมีตำหนิผ้าครูก็เลยต้องล่นต่ำลงไปเล็กน้อยนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเจอผ้ามีตำหนินักเรียนก็เลี่ยงนะคะเลี่ยงเอา นะคะเกณฑ์ผ้าเกณฑ์ตรงนะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ม้วนมาคราวนี้เราจะวางแขนเราต้องวางชิ้นส่วนที่ใหญ่ๆก่อนนะคะ อันนี้แขน อันนี้ก็ได้ไม่ยาวมากแล้วตรวจดูซิทำไมมันไม่ยาวมากเพราะว่ามันหลาครึ่ง นะคะท่านนักเรียนเจอกรณีนี้ ถ้านักเรียนไม่ซีเรียสนักเรียนก็ตัดเป็นแขนยาวแค่นี้พอเราก็ไม่ต้องรูดก็ยาวแค่เท่านี้เราอาจจะแต่งเบิ้ลขึ้นมาก็ได้แต่ถ้านักเรียนอยากได้ยาวๆเต็มที่เลยเพื่อที่จะถกขึ้นมานักเรียนก็อาจจะไปลดความยาวของชายเสื้อนะคะหรือมาตรวจดูว่าแถวๆนี้เราขยับได้อีกไหมนะคะ ถ้ามันขยับได้นักเรียนก็ขยับขึ้นมาถ้ามันไม่ได้นักเรียนก็ต้อง นี่แล้วเราก็ลดลงไปเลื่อนลงไปนะคะ ถ้าเจอปัญหาว่า โอ้ผ้ามันไม่พอนักเรียนก็เลื่อนลงไปนะคะเราก็มา ปรับส่วนนี้ก่อนนะคะ วางดูก่อน นะคะวางดูก่อน พอได้อย่างนี้แล้ว เราต้องหาวิธีนะคะ เราต้องมีทักษะ วางนี้ดูก่อนนะคะ ปกกับแขนอย่าพึ่งนักเรียนก็ม้วนขึ้นมาหน่อยนึง แล้วถอดไอ้พวกนี้ดูว่าถ้าเราเอาชิ้นเล็กๆไปวางตรงไหนได้ ตรงนี้วางได้ไหม หรือไม่ก็กลับข้างเอาหางขึ้นมานะคะเอาด้านที่เล็กขึ้นมา ให้มันมาอยู่แถวแถวนี้ถ้าไม่ได้นักเรียนก็ต้องเอาชิ้นนี้ไป นี่นะคะให้เขาเป็นอย่างนี้ เพื่อที่ เราจะได้แขนยาวออกมานะคะ สาบเราต่อเอาได้นะคะสาบไม่มีปัญหาเราไปตัดชิ้นที่เป็นผ้ารองสาบก่อนแล้วเราก็ไปเอาชิ้นนอกมาต่อเอาเศษตรงไหนที่เหลือมาต่อกันแล้วก็เป็นสาบนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็เหลือชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้ระวังตรงที่มีตำหนิ นะคะลองวางดูนะคะลองวางดูว่าถ้าเราวางไปอย่างนี้ พอไหม อย่างนี้พอไหม นี่มันติดตรงที่มีตำหนิ นะคะเพราะฉะนั้น มีอีกวิธีหนึ่งเอาแขนมาก่อนเพื่อที่จะตามซอกด้านนี้เราวางได้นะคะเราไม่เป็นเศษทิ้ง นะคะนักเรียนก็เอา ชิ้นนี้วางนะคะ ชิ้นนี้วาง เห็นไหมคะเขาก็จะมีส่วนที่โค้งขึ้นไป ที่เหลือเราไปวาง สาบกระโปกได้นะคะตรงนี้เราอย่าเพิ่ง ไปตัดผ้าเรากัดดูก่อนทุกครั้งนะคะถ้าผ้าชิ้นจำกัดนักเรียนต้องกัดดูก่อนทุกครั้ง ว่าพอไหมถ้าไม่พอ เราก็ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ เวลานักเรียนพบว่าผ้ามันไม่พอ นักเรียนต้องเลื่อนมาอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะมันมีช่อง แถวนี้นักเรียนก็ไปดูให้ดีว่าผ้าเรามีตำหนิไหมถ้าไม่มี นักเรียนก็วางลงไปดูให้มันแทรกเข้าไปอย่างนี้นะคะ เมื่อกี้เราพับเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ เอาให้ไหล่ ให้ส่วนนี้เท่านี้เราก็พับขึ้นมา1นิ้วให้สั้นกว่าเดิม1นิ้วได้เพราะว่าเราจะถกขึ้นมานะคะ แขนก็ปรับขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ คราวนี้ ไอ้ชิ้นนี้ต้องเอาไปสลับกับของชิ้นหลังเพื่อที่จะเอาชายนะคะเพราะว่าชายตรงนั้นมันไม่พอ นะคะนักเรียนก็เอา ชิ้นนี้เราวางไปก่อนได้นะคะ หรือวางมาทางนี้ก็ได้ลองดู ถ้ามันไม่พอก็ต้องวางไปอย่างนี้นะคะวางไปอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดไปเลยเดี๋ยวเราไป อัดกาวก่อนแล้วเราถึงจะมากิ้งนะคะเราก็ถึงมาจัดระเบียบเขาใหม่เห็นไหมคะได้ชายแล้วพอเราปรับใหม่เราได้ชายของชิ้นหน้าแล้วคราวนี้เหลือของชิ้นหลัง นะคะเราสลับกันเราเอาของชิ้นหลังมาแทนที่นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะเอามาแทนที่ชิ้นหน้าคราวนี้เราก็จะมาตัดกันนะคะตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ นี่ได้แล้ว ตัดตรงนี้ไปก่อนนะคะ เผื่อพับ ไม่ต้องเยอะแขนสั้นขึ้นไปอีกนิดนึงได้เพราะว่าเรา จะถกขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรื่องปลายแขนเดี๋ยวเราค่อยมาปรับใหม่แต่ตัดตัวมันไปก่อนนะคะ อันนี้เอาตัวเสื้อไปก่อน ปลายแขนเดี๋ยวเราหาผ้าสาบเอานะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนักเรียนก็ตัดอย่างนี้เลยนะคะเผื่อตะเข็บ ช่วงที่ยังไม่ได้รีดผ้ากาวเผื่อเยอะหน่อยนะคะเพื่อที่เวลาเรารีดผ้ากาว แล้วเราก็มันอาจจะเคลื่อนที่เราค่อยอาจจะมียืด เราค่อยมาตัดแต่งใหม่นะคะ อันนี้ก็ของชายเสื้อตัวนี้ทีนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ออกไปก่อนนะคะ ทีนี้เพื่อไม่ให้ เปล่าประโยชน์ จะมองดูว่าตรงไหนที่วางปกได้นะคะ ยังไม่เห็นเดี๋ยวตัดตรงนี้ไปก่อน นี่นะคะ ตัดไปอย่างนี้อันนี้คือชายเสื้อของ ชิ้นนี้นะคะ นักเรียนก็เอาไปก่อนเราจะได้ไม่งงนะคะนี่พอได้อย่างนี้แล้วเห็นไหมคะ ก็จะเหลือส่วนนี้นักเรียนอย่าให้มัน หลุดออกจากกันหมายถึงให้มันเป็นสันทบไว้เผื่อเราจะไปวางปกนะคะ นี่เราดูซิว่า ปกเราเอามาวางตรงนี้ได้ไหมนะคะ นี่เพราะว่าผ้ามันน้อยเราต้องเอาทุกส่วนให้มันวางได้ครบนะคะได้ปกพอดีเลยเราก็เอาส่วนนี้เป็นปกนะคะ ปกเราจะต้องตัด2ชุดนะคะ ด้านบนหมายถึงด้านที่โชว์กับด้านที่เย็บกลับลงไปอันนี้เราได้แล้ว1ชิ้นนะคะนักเรียนก็ตัดไปเลยนะคะอันนี้เป็นปกเตรียมไว้นะคะ ตัดมาอย่างนี้นะคะนี่ อันนี้แขนนะคะ ผ้า2หลาถ้าผ้า2เมตรจะพอดีนะคะชิ้นนี้มันแค่2หลามันก็ ถ้านักเรียนมีผ้ากาวเยลลี่นักเรียนก็ วางเหมือนกันเลย วางทบผ้าเข้าหากันแล้วนักเรียนก็เอาแพทเอาที่ตัดแล้ววางทับลงไปเลยแล้วก็ตัดก๊อปออกมาเพื่ออัดกาวนะคะพออัดกาวเสร็จนักเรียนก็ค่อยมาประกอบตามชิ้นส่วนต่างๆนะคะ แล้วเราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งตอน เข้าปกนะคะทีนี้ส่วนปกเราจะไม่ได้ใช้ผ้ากาวเยลลี่นะคะ เราจะใช้ผ้ากาวหนังไก่ หนาหนาหนาขึ้นมาหน่อยนะคะ แล้วก็เม็ดกาวก็จะเยอะกว่าแล้วเราก็มาติด รีดติดกับปกนะคะ รีดติดกับปกทั้งสองชุดเลยนะคะปกเราจะได้สวยๆนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า ตอน ประกอบปกนะคะส่วนประกอบเจาะกระเป๋าทำคลิปวิดีโอไว้แล้วใน YouTube นักเรียนก็ไปไหลๆหาดูนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะสอนวิธีเข้าปกบัวนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ